กลับมาได้สองแล้วก็ไม่กลับอ่ะใจมึงมาทุกที่เลยเว้ยตามขึ้นมึงมีสติหน่อยเว้ย
โอ้ my god มึงสี่
Seconds left. Spike planted.
เฮ้ย เฮ้ย
What's this?
What this? ที่เหลือไปไหนอะ
Last player standing.
ตัวเล็กตัวเล็ก
เลย
ไม่สิแก่อีลักไก่
มึงแก่จังวะ
อะไร
ไม่แดดอ่ะ
แล้วทำไมยังไม่ได้กดแดด
แล้วทำไมไม่กดแดดไว้อ่ะ
ไม่มึงสี่แก่
เอ้าทำไมอ่ะทำไมไม่กดแดดอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้ลืม
นั่นแหละแก่เว้ย
ไม่มึงสี่แก่
ก็แก่เหมือนกันเลย
มึงแก่หงำเหงือก
ไม่ต้องให้กูสวมร่างมาหนึ่งละ
Blocking vision.
ทำไมกูไม่กูมันแววไวทำวะ
สวัสดีครับ
โอ้ทูบี้ทูบี้โอ้ my heart หัวใจกูจะวาย
Spike planted. My ult.
ใจตัวเอง
Bye.
Wow.
Spike down A. Spike planted.
สองตัวอยู่ไหน
One enemy remaining.
ของจริงเพื่อนของจริงช็อตนี้ช็อตนี้ของจริง
80 80 โอ้เอาหัวแม่งเลย
Jet grounded.
ปะสองตัวแม่งสอง
Got one.
โอแฟง
One enemy remaining. For me. My ult ready.
เฮ้ย เอาหมดว่ะชายคนเนี้ย
Standing.
ขอตัวหนึ่งก็พอเพื่อนขออะไรเยอะเลยโอ้ my god ไอ้ดันโบไอ้โดนไปเพย์วิธีแมน
มึงไม่เห็นมันกระโดดปะ
ไหวอยู่ใช่ไหมเนี่ยไปเถอะปะพักก่อนยิงอย่างนั้นนะ
ตามไอ้บล็อกมึงก็เป็น
ว่าแล้ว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 
ไอ้ปากไอ้นายมีหมาในปากด้วยเหรอ นายมีหมาในปากได้ไงอ่ะ
เล่นทางตรงเล่นทางตรง
เกมแม่งรั่วจัด เรียบร้อยแม่งโดนกูไงมันได้แค่นั้นแหละดูดิอุ้ยเต็ม เต็มที่หรอ โอ้ยโอ้ย ไอ้ไวเด็กไวเด็ก ไอ้ไวเด็ก ฟิน ฟินออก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  ไอ้ไวเด็กจัดไอ้เอ้ย
แล้วทำไมแบบไม่กลับอ่ะได้สองแล้วก็ไม่กลับอ่ะใจมึงมาทุกที่เลยเว้ยตาล พยายามเล่นแบบมีสติเลยเพื่อนเล่นแบบมีสติหน่อยเว้ย
ว่าตุ๋ยไม่ได้ว่ะไว้วอ
มึงลองดีกับกูเหรอ
สโนไวท์เวอร์ชั่นกินแอปเปิลหมดป่า
สโนไวท์เวอร์ชันกินแอปเปิลหมดป่าเฮ้ยมันคิดได้ไงวะ
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน มึงไปยิงหน้าได้นะดิจี้ก่อน กลัวแต่มันกลัวแต่มัน
Help me โอ้มันยิงล่องชอดช่องคลอดมาละกา
30 seconds left. Spike planted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย What เฮ้ย เหมือนในคลิปในไอ้ที่เราดูกันเลยอ่ะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเกมผี โอ้ยเกมผีเว้ย เฮ้ย เฮ้ยผี
อย่าลุก
Why?
เฮ้ยรีเมคทำไมอ่ะ
Bro man พี่เกมไปแมนแมนเกมไป
เฮ้ย
พูดไซเฟอร์เว้ย
เกมไม่โคตร broken น่ะ
มึงเหมือนหมีที่ไปยืนอยู่บนหน้าผา
โกเกจิเป็นวะ
예?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
바로 교체해 주시고.
ไอ้จีแม่งทำแอคแม่งโดนกูแน่ มันไม่ได้เก่งมันแอค
One enemy remaining.
พี่ยิงกันน่ารักจังวะ
กูขอไม่ปืนดีกว่าไอ้กูยิง
Flawless.
อดีโชว์เด็กดี
ได้ครับน้อง มึงก็รู้ใช่ว่า Sheriff กูเป็นไงอะ
รู้อยู่
มึงก็รู้ใช่ว่า Sheriff กูเป็นไงอะ
One enemy remaining.
One more.
One enemy remaining. Spike.
Ready.
Last player standing. One enemy remaining.
สองนัด
One enemy remaining.
โอ้
Spike down.
Oh.
C. One enemy remaining. Last player standing.
No one can hide from my sight. Still untouchable. Je suis faite pour ça, salut.
ทำไมอ่ะ
Hello.
ทำไมอ่ะ
ไปเรอินสวย
Spike down A.
Three, three, three.
One enemy remaining.
สวยเออมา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